ผจญภัยเศรษฐศาสตร์ไปกับไททัสและลิซ่า ผจญภัยเศรษฐศาสตร์ไปกับไททัสและลิซ่า Adventures in Economics แต่งโดย at Krupeem สวัสดีครับค่ะ พวกเราไททัสและลิซ่าพร้อมแล้วที่จะพาคุณไปสู่โลกของเศรษฐศาสตร์ Hello, we are Titus and Lisa, and we are ready to take you into the world of economics. เช้านี้ที่โรงเรียนคุณครูพิมพ์ประกาศโปรเจกต์ใหม่ เด็กๆ จะต้องปลูกอะไรก็ได้ในพื้นที่เล็กๆ ของตัวเอง ไททัสคิดหนักเรื่องพืชที่แพงที่สุด ส่วนลิซ่าอยากปลูกแค่กะเพรา This morning at school, Krupeem announced a new project. Students must plant anything they choose in their own small space. Titus was thinking hard about the most expensive plant, while Lisa just wanted to plant holy basil. ไททัสบ่น ลิซ่า ทำไมต้องกะเพราด้วย เรามีเงิน หนึ่งร้อย บาทนะ เราควรซื้อเมล็ดพันธุ์หายากสิ ไททัส complained. Lisa, why holy basil? We have one hundred baht. We should buy a rare seed. ลิซ่าตอบ แต่ไททัสเรามีพื้นที่นิดเดียวเองนะ แถมเราไม่มีเวลาดูแลมากด้วย ถ้าปลูกยากๆ มันก็อาจจะตายได้ง่ายๆเลย Lisa replied, "But Titus, we only have a tiny space. Plus, we don't have much time to take care of it. If we plant something difficult, it might easily die." ไททัสรู้ตัวว่าเพื่อนพูดถูก แต่เขาก็ยังลังเล จึงเดินไปหาคุณครูพิมพ์ที่แปลงผักของโรงเรียน Titus knew his friend was right, but he was still hesitant. He walked over to find Krupeem at the school's vegetable garden. คุณครูพิมพ์ยิ้มแล้วพูดว่า ลูกๆกำลังเจอกับเศรษฐศาสตร์แล้วล่ะ นี่คือการตัดสินใจภายใต้ทรัพยากรที่จำกัด ครูพิมพ์ smiled and said, "You two are experiencing economics right now. This is making a decision under limited resources." ครูอยากให้ลูกๆคิดถึง ความพอเพียง เป็นวงกลมสามวงนะ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกัน I want you to think of sufficiency as three circles: moderation, reasonableness, and self-immunity. ไททัสหันไปหาลิซ่า อ๋อ กะเพราคือความพอประมาณไม่ต้องแพง พื้นที่คือความมีเหตุผลเพราะพื้นที่เราน้อย และถ้าเราปลูกง่ายๆ ก็มีภูมิคุ้มกันไม่ต้องกลัวมันตาย Titus turned to Lisa. Aha, holy basil is moderation. It's not expensive. Space is reasonableness because our space is small. And if we plant something easy, we have self-immunity. We don't have to worry about it dying.
พวกเขาตัดสินใจปลูกกะเพราในกระถางดินเผาเล็กๆ ที่มีอยู่เดิม โปรเจกต์ของพวกเขาสวยงามและเติบโตอย่างแข็งแรง They decided to plant holy basil in the small existing clay pot. Their project was beautiful and grew strong. คุณ Krupeem ปรบมือ เยี่ยมมาก ทุกการตัดสินใจเล็กๆ ในชีวิตคือเศรษฐศาสตร์ แล้วถ้ากะเพราของพวกเราเหลือเยอะ เราจะทำยังไงต่อไปดีนะ Krupeem applauded. Excellent. Every small decision in life is economics. Now, what should we do if we have a lot of holy basil left over?